วันนี้เราจะมาทำการทำไฟครับไฟไม่ติดนะก็คือมีไขควงวัดไฟ แล้วก็หลอดนีออนบ้านเราเรียกนีออนแต่ภาษาเต็มๆเพื่อเรียกว่าหลอดฟลูออริเซนต์นะครับ อันนี้คือ ballast จะมีทั้ง 40 วัตต์และ 20 วัตต์อันนี้ใช้วันนี้มาทำ 20 วัตต์ครับผมก็คือหลักการเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับผมมี 10 วัตต์ หลอดไฟก็ 20 วัตต์เวลาเราซื้ออันนี้ก็ ballast ก็ 20 วัตต์ สตาร์เตอร์ใช้ได้ทั้ง 20 วัตต์ทั้ง 40 วัตต์ครับใช้ได้หมดได้หมดครับผมก่อนอื่นเรามาดูไขควงวัดไฟ ไขควงวัดไฟเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเวลาเราไปร้านซื้อแล้วบอกว่าไขควงวัดไฟ จิ้มดูครับอันนี้คือใส่กาวครับใส่กาวคือใส่ดินไม่มีไฟ แต่ถ้าเป็นมีไฟปุ๊บเราจิ้มมาปุ๊บมันจะมีไฟครับเนี่ยไฟอันนี้220 วัตต์ ครับผม มีช็อตตายนะครับถ้ามีคนอื่นชอบก็กดไลค์กดติดตามก่อนเดี๋ยวผมเปิดไฟไว้นะครับ อันนี้ผมแกะแผงไว้เลยครับ ก็คือ ก่อนอื่นนะเรามาเปลี่ยน มาเช็คว่าไฟเสียไม่เสีย ถ้าเปิดแล้วสวิตช์มา ไฟไม่ติดก็คือลองเปลี่ยนสตาร์เตอร์ดู ถ้าเปลี่ยนแล้ว ไม่หายก็แสดงว่าสตาร์เตอร์ไม่เสีย หรือหาสตาร์เตอร์มาลองนะครับก่อนอื่นเราก็มาทำการวัดไฟ เมื่อเราเปิดสวิตช์ ไฟมันต้องมา2เส้นนะครับตัวนี้ต้องมีไฟ นะครับมีไฟครับเห็นไหมมีไฟ พอมีไฟเข้าสตาร์เตอร์มัน ballast มันก็ต้องออกเขาเรียก ballast มันก็ต้องออกไฟทั้งสองเส้น คือถ้าเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันต้องมีไฟสองเส้น เพื่อทำการติดผมจะลองประกอบให้ดู ทุกครั้งเราต้องปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับ ปิดสวิตช์ปุ๊บ อันนี้ผมจะใส่ ทำหน้าที่ใส่นะครับ ใส่ให้ดูครับใส่อันนี้ผมยังไม่ใส่แผงนะครับผม ใส่แล้วกดสวิตช์ดูปุ๊บ กดปุ๊บ เนี่ยสตาร์เตอร์มันทำงาน ถ้าดับถ้าเป็นแบบนี้สตาร์เตอร์มันทำงาน แต่ถ้าไม่ทำงานก็แสดงว่า ต้องหาสตาร์เตอร์มาลอง สตาร์เตอร์เวลาถอดสตาร์เตอร์ครับสามารถถอดได้เลยครับถอดเห็นไหม ถอดแล้วใส่ได้ นะ ถ้าสมมุติว่ากรณีสตาร์เตอร์เราเสียเราสามารถยืมคันอื่นมาต่อ เห็นไหมมันเปิดไม่ติดนะครับ เราสามารถเอาสตาร์เตอร์ตัวนี้เอาไปติดตัวอื่น สมมติว่าตัวนี้มันมีสตาร์เตอร์เสียเรายืมตัวอื่นมาใส่เราใส่ปุ๊บเนี่ย แล้วก็เปิดเนี่ยสามารถติดได้เลยนะครับติดแล้วก็ถอดสามารถถอดมันไม่ดับนะครับเห็นไหม มันไม่ดับ แต่ว่าถ้าเปิดมันติดไม่ติดเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าสตาร์เตอร์ ก็คือถอดประกอบก็ปกตินะครับผมก็คือวิธีเช็คก็ สตาร์เตอร์หามาลองเอาที่แบบในบ้านเพราะว่า40วัตต์กับ20วัตต์มันใช้กันได้ แต่ว่าถ้าวัดไฟ2เส้นเนี่ย มาทั้ง2เส้น ก็แสดงว่า ถ้ามีไฟเข้า ก็ต้องมีไฟออกถ้ามีไฟเข้าแล้วไม่มีไฟออกก็แสดงว่าบาลานซ์เสีย ชอบกดไลค์กดติดตามนะครับผม